สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เต้าก็จะมา cast เกม Outlast นะคะ ตามที่หลายคนขอมา ก็ขอเตือนให้เบาลำโพงของท่านไว้นะคะ เล่นแบบ normal ดีกว่า น่ากลัว โอ้ย
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
นี่ ขนาดเคยเห็นคน อื่นเล่นมาแล้วเนี่ยแบบยังแบบ กลัวอยู่เลย
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapahoe Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
ขอทำใจนิดนึง ทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ ถึงแล้ว ขอเบาเสียงเกมน้อยแล้วกัน อันนี้ความเร็ว อันนี้เสียง โอเค ทำไงต่อ อ่ะ ฮิป ทานกับกล้อง มาแล้ว กล้องคู่ใจ อันนี้คืออินฟราเรด อย่าออก Oh my god Oh my god ไม่นะ ต้องทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ที่รักมึงอย่ามองกูอย่างนั้น เปิดไงอะ อันนี้คือกระโดด to open left mouse shift โอเค press right mouse อ๋อ โอเค ได้ นี่คือวิ่งเร็ว เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือเราพิมพ์ โอเค อุ้ย เฮ้ย เราจะไม่สนใจนะครับ โอ้ shit left โอเค จำได้ว่ามันมีทางขึ้นอยู่แถวนี้ นี่ไง scroll up scroll down นะคะ เฮ้ย เสียงเพลงอย่าบิ้วสิ space bar กระโดด ตอนนี้รู้สึกเสียวหลัง โอเค เดี๋ยว อินฟราเรด <laughs> กลับ เดี๋ยว ที่รัก กูเคยลองเล่นแต่กูยังไม่เคยเข้าไปข้างใน
ไม่เคยเล่นเข้ามาถึงประตู
ไม่ดูได้ไหมอะ ชิต เดี๋ยว ปิดสิ ปิดสิ เอาไม่ปิดช่างแม่ง เราต้องออกทางนี้ <laughs> โอเค ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อกี้ นิทานเก็บ เสียงอะไรอะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เก็บ โอเค ช่างมัน เรา พอจะเข้าใจความรู้สึกของคนเล่นเกมนี้แล้วอะ มีคนเข้าห้องน้ำ ไม่ลงไปได้ไหมอะ โอเค สวัสดีจ้า